เราขอเป็นสโนไวท์น้องเสื้อฟ้านะคะบอกว่าอ้าวถ้างั้นเราต้องเป็นคนแคระเหรอเนี่ยน้องไอรีนนะคะเป็นส่วนเกินในชีวิตเธอที่เธอไม่ต้องการเศร้าซะงั้นเลย
เฮ้ยช่วยฉันด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาทายาหมองยี่สิบกล่องก็ไม่หาย
สลึมสลือ
เออเออเออนี่มันเอ้ยแอปเปิลอะไรเนี่ยฮ่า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 วายสะใจ อยากสวยดีนัก ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคทชอบกินไก่บูและนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะและวันนี้นะคะพี่ริต้านะคะจะพาทุกคนนะคะมาดูการประกวดละครเวทีนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโรงเรียนคิทแคทนั่นเองค่ะเย้ แต่ว่าเราจะไม่ได้จัดที่โรงเรียนนะคะเราจะไปจัดที่ละครศูนย์ประชุมแห่งชาตินะคะละครเวทีในเมือง Brookhaven นั่นเองนะคะนั่นแหละค่ะคือเนื่องจากว่ามันมีคลิปคลิปหนึ่งอะที่พี่ริต้าให้แข่งตกแต่งบ้านสวนน้ำมั้งแล้วน้องอะสร้างเหมือนละครเวทีขึ้นมาพี่ริต้าก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราน่าไปทำคลิปแยกนะคะเป็นการประกวดละครเวทีนะคะพี่ริต้าว่าน่าจะดีนะคะน่าจะออกมาดีนะคะก็จะคือจะแบ่งเป็นสองทีมนะคะแล้วก็ให้น้องเนี่ยไปซ้อมการแสดงละครมานะคะเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะคะอย่างตอนนั้นเนี่ยเป็นเรื่องซินเดอเรลล่าแต่วันนี้อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆนะคะก็ให้คุณผู้ชมเป็นผู้ตัดสินด้วยนะคะว่าละครเรื่องไหนนะคะทีมไหนแสดงได้ดีที่สุดบทดีที่สุดนั่นเองนะคะแล้ววันนี้นะคะน้องๆที่จะมาร่วมนะคะอัดคลิปไปกับพี่ริต้านะคะก็มีน้องอลินนะคะน้องนิชาน้องฮานิน้องแพรวาน้องน้ำหนาวน้องชินะน้องปานฝันน้องมีน้องก้าวน้องหอมมี่น้องหวายน้องเอิญแล้วก็น้องไอรินนั่นเองมีกันอยู่แค่นี้นะคะสมาชิกแล้วใครที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้านะคะอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะที่ ไอ จี พี่ริต้านะ ไอ จี ริต้า underscore คิทแคทตรงหน้าโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปแบบริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทนะคะในเกม Roblox ด้วยนะมีสิบสีนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวขาวดำน้ำตาลเหลืองนะคะเจ็ด Robux เท่านั้นวิธีการซื้อในกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะหรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเขียนได้เลยนะคะและสุดท้ายนะคะฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงด้วยนะคะมีทั้งสีขาวและสีดำเลยตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นส่งฟรีมีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์และที่สำคัญทุกออเดอร์จะได้สิทธิ์รับ add ใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยนะคะใครที่อยากได้บอกคุณพ่อแม่ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะโอเคค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเราไปเริ่มดูละครเวทีกันเลยดีกว่าค่ะไป ละครเวทีในวันนี้นะคะเราเรา warp ไปเลยดีไหมก็ดีนะคะ warp ไปกันค่ะ warp กันค่ะเอ๊ะไม่เอาเรา <laughs> ไม่ warp นะคะมีรถเราอุตส่าห์โอ้โหเสียเสียโรตั้งเยอะนะคะเพื่อซื้อรถมานะคะเราก็ต้องใช้รถให้เกิดประโยชน์นะคะมาขึ้นมาเลยจ้ะแต่รถไม่โหลดทำไมพี่ริต้าขับไม่ได้อะเอ๊ พี่ริต้าล็อกรถเหรอทำไมขับไม่ได้อะขับไม่ได้ของจริงแป๊บนึงนะเกิดอะไรขึ้นอ๋อขับได้แล้วโอเคโอเคขึ้นมานะคะเดี๋ยวพี่ริต้าจะพาไปลงละครนะคะนี่ไปที่ North Estate ละกันตรงนี้น่าจะเป็น North เดานะคะคิดว่า North นั่นแหละเอาน้องกระโดดลงเฉยเลยน้องมีนะคะขึ้นมาเองเลยนะจ๊ะลูกจ๋านี่เห็นไหมเราต้องมีพิธีรีตองนิดนึงน็อตจริงด้วยพี่ริต้าสร้างบ้านให้อันนี้คือสถานที่นะคะโรงละครแห่งชาตินั่นเองนะคะอันนี้คือเอ่อสนามราชมังคลากีฬาสถานโรงละครนะคะโรงละครอ่านี่น้องจะต้องแสดงกันตรงนั้นนะคะสองทีมนะคะแยกกันซ้อมได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่ริต้าแบ่งแบ่งให้ไหมตอนนี้นะคะขั้นตอนแรกนะคะของการแสดงละครเวทีนะคะคือน้องๆจะต้องคุยกันนะคะเรื่องคอนเซปต์ของละครที่น้องจะแสดงนะคะว่าจะแสดงเรื่องอะไรนั่นเองนะคะอย่างทีมนี้เขากำลังเลือกกันอยู่นะคะใช้วิธีการโหวตนะคะตั้งป้ายโหวตและทีมนี้คุยกันยังเนี่ยทีมนี้มีกี่คนเนี่ยสามสี่ห้าหกเจ็ดอุ้ยทีมนี้มีเจ็ดคนแล้วทีมนู้นล่ะทีมนี้มีหกคนใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วแล้วแล้วนี่อยู่หนูอยู่ทีมไหนอะหนูอยู่ทีมไหนเต็งเบฟสาวรักษ์นี่คือซันนี่ปะหนูอยู่ทีมไหนเนี่ยน่าจะต้องอยู่ทีมนี้นะเพราะว่าทีมนู้นคนเต็มแล้วน้องบอกไม่รู้ค่ะอยู่ทีมสองได้เลยค่ะเพราะว่าทีมนั้นคนเต็มแล้ววันนี้สมาชิกเราน้อยนะคะทีมนี้มีเจ็ดคนทีมนั้นมีหกคนโอเคแล้วมีคนเข้ามาเพิ่มนะคะสวัสดีค่ะหนูอยู่ทีมไหนเอ่ย <laughs> คนเข้ามาเรื่อยๆนะคะหนูอยู่ทีมสองเหรออ๋อน้องบอกน้องอยู่ทีมสอง แต่ว่าทีมหนึ่งคนเขาน้อยอะดิ <laughs> หนูอยู่ทีมหนึ่งได้ไหมอ๋อทีมสองอ๋อถูกแล้วถูกแล้วหนูอยู่ทีมสองถูกแล้วนะคะแต่งตัวสวม บทบาทให้เหมือนที่สุดนะอ่าการแต่งตัวก็มีผลนะคะคะแนนในวันนี้นะคะจะมาจากหนึ่งนะคะความสามัคคีนะคะสองเอ่อการการสวมบทบาทนะคะ acting การแสดงนั่นเองนะคะแล้วก็สามก็คือการแต่งตัวให้ role play ให้เหมือนที่สุดนั่นเองนะคะให้เข้าบทให้เหมือนที่สุดนะคะเรามาลุ้นกันอ่ะเท่ากับว่าทีมนี้มีเจ็ดคนทีมนู้นมีเจ็ดคนเข้าเข้ากันนะคะจะแสดงอะไรดีซึ่งพี่ริต้าเนี่ยก็ได้เสนอน้องๆไว้นะคะว่าจะแสดงอะไรได้บ้างนะคะเผื่อน้องไม่เห็นภาพก็สามารถทำเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดเอลซ่า Let It Go หรือว่าจะเป็นละครอย่างบุพเพสันนิวาสอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะธี่หยดก็ได้อันนี้นะคะเท่าที่พี่ริต้าฟังคร่าวๆนะคะเหมือนแก๊งนี้จะเป็นเจ้าหญิงนะคะแสดงเรื่องเจ้าหญิงแต่ไม่รู้เจ้าหญิงอะไรนะคะส่วนแก๊งนี้เนี่ยจะแสดงเรื่องอะไรกันเนี่ยน้องบอกธี่หยดแอบยากแล้วมันมีละครเรื่องนักตบด้วยเหรอคะทำไมถึงพี่ลิต้าขออนุญาตแบนละครเรื่องนี้ได้ไหมคะขอแบนละครเรื่องนี้นะคะเพราะว่าชื่อนะคะไม่สร้างสรรค์ทั้งเลยนะคะนักตบนะคะพี่ลิต้าไม่ชอบนะคะเป็นผักตบชวาหรือไงขอแบนละครเรื่องนี้ค่ะเรื่องอื่นได้แต่น้องคงเกิดไม่ทันนะคะขนาดพี่ลิต้ายังเกิดไม่ทันแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะคะไม่รู้น้องจะเกิดทันกันไหมอะไรก็ได้นะคะเจ้าหญิงดิสนีย์หรือละครอะไรที่มันดังๆอ่ะสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักอะไรเงี้ยละครดังๆที่พี่ริต้าว่าก็คือน้องเกิดไม่ทันกันหมดเลยนั่นเองอะไรเนี่ย The Worst Witch นะฮะมันคือละครเรื่องอะไรนะครับเนี่ยเอ้ยอ้าวหนูอยู่ทีมไหนลูกชิคาโปร ชิคาโปรคือใครอยู่ทีมนี้เหรอทำไมทีมนี้คนเริ่มเยอะจังน้องบอกสับปะเหร่อยิ่งยากปกติไม่ชอบดูหนังค่ะชอบดูแต่พี่ริต้าเซอร์ไปเลยมาละครเรื่องริต้าคิทแคทเหรอละครคุณธรรมน้องบอกพี่ริต้าค่ะคืออะไรหรือหนูจะแต่งขึ้นมาเองก็ได้น้องบอกให้พี่ริต้าเลือกให้เลยก็ได้นะไม่ได้เพราะว่าบางทีสมมติถ้าพี่ริต้าเลือกแฮร์รี่พอตเตอร์ไปแล้วบางคนเขาไม่รู้จักแฮร์รี่พอตเตอร์ในสมาชิกหนูหนูก็แสดงไม่ได้ไงน้องบอกถ้าเป็นหนังไทยไม่ดูเลยซีรีส์เกาหลีก็ได้นะได้หมดน้องบอกพี่ริต้าทำ choice ให้หน่อยค่ะสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดค่ะง่ายสุดและสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดง่ายสุดบอกเลยหรือว่าจะเป็นเจ้าหญิงเอลซ่าก็ได้เอลซ่าแอนนา Let it go เออสโนไวท์ก็จบแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะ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 แยะแยะนะคะสโนไวท์แล้วเนี่ยคนอื่นก็เป็นคนแคระทั้งสี่ทั้งสามทั้งสองทั้งหนึ่งไปสโนไวท์ง่ายสุดแล้วแล้วนี้คืออะไรเนี่ยนี่เขาเริ่มซ้อมกันแล้วนะ <laughs> ทีนี้เขาเริ่มซ้อมแล้วแอบสอบถามได้ไหมเนี่ยอุ้ยเขาตั้งใจกันมากเลยทุกคนทุกคนดูถึงความตั้งใจดิเฮ้ยนี่นะคะเขาตั้งใจจริงๆนะเฮ้ยเขาจริงจังกันมากเลยอะ <laughs> ทีมนี้ยังเลือกเลือกละครไม่ได้เลย <laughs> ซันนี่บอกเราเราขอเป็นสโนไวท์น้องเสื้อฟ้านะคะบอกว่าอ้าวถ้างั้นเราต้องเป็นคนแคระเหรอเนี่ยน้องไอรีนนะคะแล้วหนูต้องเป็นคนแคระเหรอคะเดี๋ยวพี่ลิต้าดูให้นะว่าสโนไวท์มีใครบ้างสโนไวท์เจ้าชายเจ้าชายคนแคระแม่มดเนี่ยมีตัวละครก็มีอยู่แค่นี้นะคะสโนไวท์เจ้าชายแม่มดและอีกสี่คนห้าคนก็เป็นคนแคระก็ได้ง่ายจะตายแล้วบอกคนคนแคระเวอร์ชันหญิงล้วนดาดำดาดำดาดาดาดำมีจองค่ะจองโอ้โหกว่าจะตกลงกันได้ว่าใครจะเป็นใครทีมนู้นเขาซ้อมจะเสร็จแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหประเทศไทยชวนไปเล่นน้ำหรือนี่โอ้น่ารักนะคะน่ารัก <laughs> แพรวาพี่ลิต้าเห็นตาปื้อๆของแพรวาทีไรพี่ลิต้าเอ็นดูทุกทีนะคะกับน้องมีนเนี่ยการแต่งตัวทั้งสองคนเป็นเอกลักษณ์มากแล้วค่ะ <laughs> ยิ่งน้องมีนฟันหนูขาวจังเลยใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรคะเนี่ยเกลืออยู่แล้วค่ะเกลือไม่พอค่ะต้องมีสมุนไพรด้วยตั้งใจนะคะตั้งใจซ้อมนะคะตั้งใจซ้อมนะอ่ะเรียกบทบาทนะคะเจ้าชายคนแคระแม่มดสโนไวท์เอ่อในสโนไวท์มีตัวละครอะไรอีกไหมพี่ริต้าไม่มั่นใจเพราะว่าไม่เคยดูการ์ตูนแต่เดี๋ยวลองหาดูให้นะคะช่วยน้องหน่อยกลุ่มนี้นะคะตกลงละครกันไม่ได้ว่าจะเล่นอะไรนะคะพี่ริต้าเลยต้องช่วยน่าจะมีแค่นี้นะพี่ริต้าว่าตัวหลักๆอ่ะก็มีแค่นี้แหละทำไมเป็นแม่มดกันเยอะจังแม่มดเอาคนเดียวนอกนั้นไปเป็นคนแคระทั้งเจ็ดให้หมดเลยคนแคระจะไม่มีบทบาทอะไรมากสำหรับใครที่ไม่อยากแสดงเยอะนะคะแนะนำให้เป็นคนแคระนี่ใครเป็นเจ้าชายเนี่ยคนนี้ใครเนี่ยน้องชิคาโปรนะคะซึ่งคือใครก็ไม่รู้ทีมนี้มีกี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้มีแปดคนแล้วเนี่ยทีมนี้คนเยอะนะเอ๊ะแล้วซันนี่อ่ะอ๋อซันนี่อ๋อซันนี่สรุปซันนี่เป็นแม่มดเหรอสรุปเป็นแม่มดกันสองคนเลยเหรอแม่มดทั้งสองใจเย็นทำไมอ่ะแม่มดด่ากันเหรอทำไมอ่ะแม่มดด่ากันเหรอ <laughs> เป็นอะไรกัน คือประมาณว่าสองคนนี้นะคะเขาแย่งกัน <laughs> แย่งกันเป็นสโนไวท์ระหว่างซันนี่กับน้องหวาย <laughs> เขาแย่งกันเป็นสโนไวท์นะคะ พิมพ์มาในแชทส่วนตัวใน Roblox ว่าจะออกอะไรกรรไกรค้อนกระดาษ เขาเลยทะเลาะกันนิดหน่อยนะคะ ระหว่างน้องหวายกับน้องซันนี่นะคะ <laughs> พี่ลิต้าก็เลยให้เขาปล่อยฉุบกันนะคะ เพื่อเป็นการแฟร์เพราะน้องบอกว่าเราอะจองก่อนนะคะ น้องหวายบอกเราอะจองก่อนเลื่อนแชทขึ้นไปดูสิ น้องซันนี่บอกบ้าเหรอเราเนี่ยแหละจองก่อนนะคะ ก็เลยเริ่มมีปากเสียงกันพี่ลิต้าก็เลยตัดสินแบบแฟร์ๆนะคะ พิมพ์มาในส่วนตัวว่าหนูจะออกอะไรแล้วหวายบอกออกค้อนซันนี่บอกออกค้อนเสมอค่ะ ออกใหม่ทักแชทมา <laughs> ออกค้อนเหมือนกันเฉยเลย <laughs> ออกใหม่เร็วค้อนนะคะซันนี่ออกค้อนเหมือนเดิม น้องจะออกกระดาษหรือกรรไกรนะคะ ขึ้นอยู่กับหวายแหละหวายบอกว่าออกกรรไกรค่ะกรรไกรนะคะซันนี่นะคะโอเคซันนี่ซันนี่ชนะค่ะซันนี่ได้เป็นสโนไวท์โอเคซันนี่ได้เป็นสโนไวท์ค่ะแฟร์ๆนะอย่างนี้แฟร์ๆนะคะ จบโอเคไม่ต้องทะเลาะกันนะลูกนะน้องบอกพี่ลิต้าตัดสินนั้นที่เหลือก็ต้องเป็นคนแคระแล้วนะคะเป็นคนแคระคนแคระทั้งหกเนาะบอกคนแคระทั้งหกหนึ่งสามสี่ห้าคนไม่ครบไม่เป็นไรค่ะ คนไม่ครบไม่เป็นไรนะ คนแคระไม่จำเป็นต้องมีเจ็ดคนนะนี่เป็นคนแคระเวอร์ชันใหม่เป็นคนแคระทั้งหกละกันไอโฮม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 โหแล้วนี่อะไรเนี่ยบ้านเพียบเลย นี่คือทีมนี้เขาซ้อมกันจนจะเสร็จแล้วนะคะเนี่ยมีการทำ ซี พี อาร์ กันด้วยอ้าวแล้วชินะเป็นส่วนเกินในชีวิตเธอที่เธอไม่ต้องการเศร้าซะงั้นเลย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย <laughs> ทีมนี้เขาไม่เห็นทะเลาะกันเลยนะคะทำงานกันเป็นทีมดีมากเลยนะรีบซ้อมนะคะ ทีมนี้แต่งตัวด้วยนะคะ อย่าลืมแต่งตัวนะทีมนี้เขาแบบมีพ็อปเพิบอะไรดีมากเลยนะพี่ริต้าว่า เก่งนะคะ เก่งเก่งเก่งแต่ชีนะนี่เป็นอะไรเป็นพิธีกรเหรอเหมือนเหมือนเหมือนชีนะจะเป็นพิธีกรนะคะ อาจจะเป็นคนเล่าเรื่องของทีมนี้อีกทีหนึ่งเป็นไปได้สู้ๆนะคะ นี่เขาเริ่มมีการแต่งตรงแต่งตัวกันแล้วนะคะ โอเคค่ะแปดสิบปีผ่านไปนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือนี่น้องเขาก็กำลังซ้อมวาง prop กันเพียบเลยนะคะเนี่ยวาง prop กันเพียบเลยมีบ้านคนคงคนแคร์คือน้องรู้ใช่ไหมคะว่าสถานที่จริงที่แสดงคือเวทีนั่นซึ่งพื้นที่มันไม่ได้เยอะร้อยล้านเอเคอร์ขนาดนั้นนะคะหวังว่าจะรู้แล้วกันนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ อย่างที่พี่นิต้าบอกส่วนทีมนี้อันนี้คือเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังซ้อมรอบที่สองกันนะคะ ก็หวังว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะเต็งเบบแต่เหมือนทีมนี้ไม่ได้เน้นการแต่งตัวอะไรมากเหมือนพี่ริต้าเห็นน้อง ค่อนข้างที่จะใส่ชุดธรรมดานะคะ หรือว่ามันเป็นคอนเซปต์หรือกิมมิคของน้องก็ไม่รู้นะคะ ยังไม่รู้เลยว่าน้องแสดงอะไรนะคะเนี่ย แต่ว่าทีมนี้นะคะจะมีการแต่งตัวที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ด้วยความที่เป็นสโนไวท์และคนแคระทั้งเจ็ดทุกคนก็จะมีบทบาทที่แบบว่าตรงตัวของตัวเองอะนะคะ ซึ่ง prop เยอะมาก ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าแสดงบนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจะทำ prop อะไรก็คิดถึงพื้นที่ด้วยนะคะ ว่าพื้นที่มันก็มีแค่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนทีมหนึ่งเขาพร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้ทีมหนึ่งได้ standby แล้วนะคะ มาทีมหนึ่งมาค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาแสดงเรื่องเจ้าหญิงหลุดมาในโลกมนุษย์ค่ะ บทบาทแต่ละคนมีดังนี้ อารินรับบทเป็นแอเรียล ฮานิรับบทเป็นซินเดอเรลล่า นิชารับบทเป็นลาพันเซล มีนเป็นผู้ช่วยของแอเรียลอีกที แพรวาก็เป็นผู้ช่วยของแอเรียลเหมือนกัน น้ำหนาวเป็นผู้ช่วยของราพันเซล ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมการแสดงได้เลยค่ะ
เย้ ในเพลงอูแวแวนี่คือเป็นเพลงประกอบใช่ไหมคะเนี่ยเอาพี่ริต้าปิดเสียงไว้น้องๆเลยไม่ได้ยินเพลงอูแวแวมาเริ่มการแสดงได้เลยค่ะนักแสดงนักแสดงอยู่ไหนเนี่ยแล้วนี่เจ้าชายของทีมสองมาทำอะไรตรงนี้คะเนี่ยนี่มาแล้วนะนี่เขาได้ทำการวาง prop ต่างๆนะนะ
ฮ่าวันนี้เบื่อจังชวนราพันเซลมาเล่นน้ำดีกว่าเขียนจดหมายแป๊บหนึ่งนะเอ๊ะนี่จดหมายอะไรเนี่ยจากแอเรียลสินะเปิดอ่านแป๊บหนึ่งเฮ้ยแอเรียลชวนไปกินน้ำเฮ้ยไม่ใช่ชวนไปเล่นน้ำงั้นไปดีกว่าสวัสดีจ้าแอเรียลอ้าวสวัสดีราพันเซลเล่นน้ำกันเถอะแบบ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  เล่นน้ำกัน
เอ๊ะโอ๊ยมึนหัวจังเลยอะ
เราก็รู้สึกมึนหัวแปลกๆเหมือนกันเออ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 ช่วยด้วย สลบทั้งคู่เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยมึนหัวชะมัดเลย
ระหว่างนี้ขอเซตฉากต่อไปนะคะโอเคเชิญเซตฉากค่ะปรึบนี้เขามีการเซตชงเซตฉากด้วย
แบบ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 ระหว่างนี้ขอเชิญพบกับโฆษณาเสื้อลิต้าคิทแคทก่อนค่ะ
ดื้อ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 เอามาแล้วนี่เล่นแล้ว
ดูคลิปพี่ลิต้าอยู่เอ๊ะใครอ่ะโอ๊ยจริงด้วยใครเนี่ย
ใครเนี่ย
เฮ้ยช่วยฉันด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาทายาหมองยี่สิบกล่องก็ไม่หาย
สลึมสลือ
เฮ้อแต่ละมื้อแต่ละเดย์นี่มันที่นี่ที่ไหนเนี่ยแกเป็นใครจับฉันมาทำไมแกต้องการอะไร เฮ้ยหน้าเหมือนเจ้าหญิงในนิทานเลยว่ะใช่ใช่หน้าเหมือนจริงๆด้วยอ่ะเพิ่งสังเกต ฉันชื่อบุษบา ฮ่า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 เปล่าฉันชื่อลาพันเซลเมื่อกี้ล้อเล่นฉันชื่อแอเรียลแล้วพวกเธอล่ะชื่ออะไรเราชื่อมีน เอ เค เอ ชอบกินไก่พือเราชื่อแพรวา เอ เค เอ ชอบกินไก่ปูบู Amazing เราน้ำหนาวชื่อแปลกกันจังไม่เห็นเคยได้ยินเลยพวกเราเป็นมนุษย์ต่างดาวนะ ใช่ใช่ เอางี้ไปบ้านเรากันไปกินข้าวกันเย็นแล้วใช่ใช่เอางั้นเหรอไปก็ได้
ไปไปไปโอ้โห ถึงถึงถึงขั้นต้องอุ้มไปเลยนี่มาบ้านแล้วโอ้โหประชากรหนาแน่นเวอร์พี่ลิต้าเข้ามาในบ้านหนูได้ใช่ไหมคะได้ค่ะได้
พอดีเลยพอดีเลยฉันเดินไม่เป็นน่ะพี่ลิต้าใช้กล้องนะคะ
ใช้อยู่ค่ะไม่ต้องห่วง
งำงำงำอร่อยจังกรี๊ดอ้า โอ๊ยเออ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 เจ็บจังเลย เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นน่ะเราออกไปดูกัน เจ้าหญิงหายไปไหนเนี่ย เจ้าหญิง เฮ้ย เจ้าหญิง โอ้แวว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 เจ้าหญิงเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหญิงเนี่ย ฉันโดนใครไม่รู้ลากมา ฉันโดนทำร้าย เจ้าหญิงทั้งสองโดนทำร้าย ฉันโดนคนทำร้าย ใช่ เขาทำร้ายฉันด้วย ต่อไปถ้าโดนทำร้ายอ่ะให้หาสิ่งของมาป้องกันตัวไว้ด้วยนะ นั้นเดี๋ยวเราพาไปทำแผล โอเค เราจะพาเธอไปด้วย ไปทำแผลกันในบ้านฉัน เธอนอนนี่ก่อนนะ เดี๋ยวเราทายาให้ แต่ละมือแต่ละเดย์แพรวาไปทำแผลเร็ว ทำแผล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  โอ้ยหายเจ็บขึ้นเยอะเลยห้าสิบปีผ่านไป เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ พวกเธอพี่ลิต้าออกของใหม่มา ตุ๊กตาคุมาจริงเหรอ เฮ้ยนี่นี่พวกเธอ พวกแกวันนี้ไปช็อปเยอะเกินไปเหรอ ตังค์หมดพอดี นึกถึงวันที่มาที่โลกนี้ครั้งแรกเลยอ่ะ ไม่เยอะปกติจะตาย ไม่เยอะนะไม่เยอะใช่ใช่ เฮ้ยเสื้อพี่ลิต้าอ้าอยากได้อ่ะ จักเลยละกันฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องรออุ้ยแอบถ่ายรูปหลุดเพื่อนดีกว่า เสื้อพี่ลิต้า ฉันเอาด้วยฉันเอาด้วย คลิปพี่ลิต้าลงแล้วให้พวกแกไปดูกันแช่ โพสต์และแปะแปะแปะ อัพ story ไปช็อปกับเพื่อนสาวอ้าเสื้อสวยมาก อัพรูปหลุดเพื่อนเรียบร้อย จบการแสดง ถ้าคนเรายอมรับในการปรับตัวก็จะทำให้ทุกอย่าง ไม่ได้ยาก ชินะพูดปิดพูดปิด <laughs> โอ้ยมีนเธอลงรูปหลุดฉันเหรอเนี่ย มีนแอบอัพรูปหลุดน้ำหนาวด้วยเหรออ้ายฉันไม่ยอม การแสดงได้จบลงแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ตีลังกาไปหนึ่งที ใดๆก็คือฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะ เสื้อริต้าคิทแคทเนี่ยมีสิบสีเลยนะ มีสีฟ้าชมพูม่วงส้มแดงเขียวเหลืองน้ำดำขาวน้ำตาลแดง ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปนะขอบคุณที่รับชมพวกเรานะคะ น่ารักมาก โอเคค่ะ ใครที่ชอบการแสดงของทีมหนึ่งทีมเมื่อกี้นะคะ ที่เพิ่งแสดงไปนะคะ ฝากโหวตใต้คอมเมนต์นะคะ ให้ทีมเจ้าหญิงหลุดมาในโลกมนุษย์ด้วยนะคะ เย้ชื่อเรื่องว่าเจ้าหญิงหลุดมาในโลกมนุษย์นะคะ อาจจะยาวนิดนึงนะคะ ฝากโหวตให้น้องด้วยนะ ถ้าใครชอบนะ นี่นะคะ ในที่ในที่สุดนะคะ ทีมสองก็ได้เซตฉากเสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่ผ่านไป แปดสิบ ปีนั่นเองนะคะ ทีมหนึ่งก็น่ารักมากเลยนะคะ นี่อยู่และอยู่ดูเพื่อนด้วยนะคะ แต่ว่าที่ไม่น่ารักเนี่ยคือเก้าอี้บีตั้งเยอะตั้งแยะมันได้เธอไปบนหัวพี่ริต้าคือเนี่ยเพื่อถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยนะจ๊ะเต็งเบฟ
สวัสดีค่ะ ชื่อหอมมี่รับบทเป็นเจ้าชายสุดหล่อเท่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแสดงเรื่องสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดสวัสดีค่ะเซนนี่นะคะรับบทเป็นสโนไวท์นะคะ
เก้ารับบทเป็นแม่มดค่ะสวัสดีค่ะชื่อฮักจังนะคะเป็นคนแคระนะคะทีมสองสวัสดีค่ะเออรับบทเป็นคนแคระทั้งเจ็ดสีแดงครับผมสวัสดีสวัสดีค่ะชื่อปันฝันนะคะรับบทเป็นคนแคระค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อหวานนะคะคนแคระม่วงรับบทเป็นผู้บรรยายด้วยค่ะ
เฮ้ยเพิ่งเห็นว่าถือไมค์กันด้วยน่ารักจังอ๋อมีคนแคระสี่คนนะคะเพราะคนแคระคอปเตอร์น่าจะหลุด
ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมได้เลยค่ะ
โอเคมีสมาชิกเจ็ดคนเด้อเริ่มได้เลยนะจ๊ะ <laughs> ดูคนแคระดิน่ารักจังเลยอ๋อคนคนแคระตัดไม้เหรออ๋อคนแคระตัดไม้
สวัสดีสวัสดีจ้าพี่ๆน้องๆทุกคนคงจะรู้จักนิทานเรื่องสโนไวท์กันนะจ๊ะ แต่วันนี้สโนไวท์ของพวกเราจะเป็นสโนไวท์แบบแบบสี่เหลี่ยมค่ะแป๊บนะคะแม่มดหลุดค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามารับชมกันเลยดีกว่าค่ะแต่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 
อย่าลืมซื้อเสื้อพี่ริต้าทั้งใน Roblox และในชีวิตจริงด้วยนะคะ น่ารักมากเลยลูกหวาย
เกิดเรื่องใหญ่ค่ะแม่มดหลุดค่ะ
แม่มดหลุดหนูก็คงใกล้จะเข้ามาแล้วมั้ง
กำลังเข้าใหม่
ค่ะโอเคค่ะรอได้ค่ะ
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีเจ้าหญิงคนหนึ่งชื่อสโนไวท์อยู่กับแม่เลี้ยงใจร้ายมีวันหนึ่งแม่เลี้ยงใจร้ายวางแผนที่จะฆ่าสโนไวท์จึงทำแอปเปิลอาบยาพิษขึ้นมาแล้วสโนไวท์อยู่ไหนอ๋อนี่ไงสโนไวท์กับเจ้าชายนอนอยู่อ๋อเลยทำแอปเปิลอาบยาพิษขึ้นมาแล้วไงต่อมีใครพูดอะไรปะ
กระจกพิเศษบอกข้าเธอใครงามเลิศที่สุดในปัตตภี
กระจกนี่กระจกวิเศษนะฮะฉากนี้เป็นฉากในตำนานสโนไวท์ไงล่ะโฮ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 
ฮะนางสโนไวท์เหรอฉันไม่ยอมหรอกนะจะให้สโนไวท์เป็นคนที่งามที่สุดได้ยังไงเนี่ย
อย่างนี้มันต้องหัวร้อนฉันเป็นถึงดรัมเมเยอร์โรงเรียนเธอจะให้สโนไวท์เป็นคนที่งามที่สุดงั้นเหรอ ได้เวลาปรุงยา โอมสระเมงแช่เว็บสระเมงแช่เว็บโอมสระเมงแช่เว็บสระเมงแช่เว็บ ฉันได้แอปเปิลอาบยาพิษแล้ว
แอปเปิลอาบยาพิษจ้า ฮ่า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  วายเฮ้ยฉันเห็นคนบ้ามาทำอะไรแถวนี้ไม่รู้อ่ะอย่าไปดุ้งดีกว่าช่างมันเอาสโนไวท์สวัสดีจ้าพวกคนแคระทั้งหลาย มีอะไรให้เรารับใช้หรือเปล่าครับ
พวกคนแคระน่ารักมาก
มาหาพวกเรามีอะไรช่วยเหรอ
เฮ้ยนี่แม่แม่แม่มดแอบดูอยู่ด้วยนะคะมีอะไรเหรอสโนไวท์นี่แม่มดแอบดูนะคะนี่ชมหน้าของแม่มดนะคะ
คือว่าเราเนี่ยจะเข้าไปในป่าดูหน่อยนะ
โอ้ยเดินเร็วมากเลยเนี่ยอ่านไม่ทันเข้าไปดูในป่าแล้วไงเนี่ยอ่านไม่ทันอ่ะน้องเดินเร็วอ่ะอ๋อฝากดูแลของในบ้านหน่อยนะอ๋อโอเคได้เลยสโนไวท์เดินกันเร็วมากเลยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวพวกเราขอตัดไม้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวดูของในบ้านให้เย่เย่เย่เอาแอปเปิลลูกนี้ไหมจ๊ะ นี่มันแอปเปิลอะไรเหรอคะ แอปเปิลลูกเนี้ยถ้าหนูกินไปแล้วอ่ะหนูจะสวยขึ้นมากๆเลยนะทานไหมล่ะจริงเหรอคะเนี่ยทานสิคะทานทานเอามาเลยค่ะหนูอยากสวยเร็วๆเฮ้ยอร่อยจังเลยอะอร่อยสุดๆจุบุจุบุเออเออเออนี่มันเอ้ยแอปเปิลอะไรเนี่ยฮ่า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 วายสะใจ อยากสวยดีนะช่วยไม่ได้นะฮ่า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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสโนไวท์เป็นไรวะเนี่ยเขาทำอะไรสโนไวท์อ่ะโอ้ยคนแคปไม่ยอมเฮ้ยนั่นมัน แม่แม่แม่มดนี่นา มาทำอะไรสโนไวท์เนี่ยโอ้ยแม่มดแม่มดเออสโนไวท์เป็นไรไหมเออ oh my god เนอ yes yes no I was really hope the way you will come to ออกไปเดินเล่นดีกว่าละลอละลอละลอเฮ้ยนี่มันสโนไวท์กำลังจะเป็นลมนี่
ไม่ใช่กำลังกลับเป็นลมแล้ว
โอ้ยใครก็ได้ช่วยปั๊มหัวใจให้หน่อยเออสโนไวท์อย่าเป็นไรไปนะอย่างนี้ต้องจุ่มพิษเพื่อล้างพิษออกจากปากให้หมดนะฮ่าฮ่าตะดึงตะดึงตะดึงเอ้ยโดนกลิ่นปาก เจ้าชายไปเราฟื้นคืนชีพเลย โอ้ นี่เจ้าชายช่วยชีวิตฉันเหรอเฮ้ยมันฟื้นได้ไงวันนี้ ฉันเป็นอะไรไปนี่เป็นยังไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับเฮือซาร่าเฮ้ยสโนไวท์หายแล้วอะดีใจจังเลยอะไม่นะเป็นยังไงบ้างครับขี้ฟันผมอ๋อดีขึ้นค่ะดิฉันรู้สึกดีขึ้นทันตาเลยค่ะเย้สโนไวท์ฟื้นแล้วดีใจที่สุดเลยคือก่อนที่ฉันจะเป็นลมอะฉันกินแอปเปิลที่แม่มดทำเข้าไป
เอาก็รู้นี่แล้วกินทำไมเนี่ย
เฮ้ยแกรอดมาได้ไงฟ้า ฉันไม่ได้ทำนะเกมมาใส่ลายป้ายสีเราสินี่ไงแม่มดที่ฉันกินแอปเปิลเขาไปอ่ะเมื่อกี้ผมเห็นคุณสลบนะครับ
นี่ก็ดีใจอยู่นะ
เธอใส่อะไรลงไปนะไม่นะฉันไม่ได้ใส่อะไรลงไปทั้งนั้นแหละเธอใส่อย่ามาเถียงได้ปะเธอใส่ยาพิษนะใช่ไหมล่ะไม่อย่ามาโทษคนอื่นนะอย่ามาโทษคนอื่น
อ้าวจบแล้วเหรออ้าวจบ
แต่งงานกันนะคุณชายคุณชายช่วยชีวิตเรา ขอจบการแสดงแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะโอเค
เห็นบอกว่าเออผู้บรรยายนะคะผู้บรรยายบั๊กหน้าจอหันไม่ได้นะคะอ๋อและสโนไวท์กับเจ้าชายก็คบหาดูใจกันและแต่งงานกันจนมีความสุข happy ending เย้ โอเคค่ะโอเค ถือว่าทำได้ดีนะคะไม่แย่นะคะไม่แย่นะคะโอเค ประมาณนี้นะคะของทีมสองนะคะคือการแสดงสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดนั่นเองนะคะ มีการเอาดอกไม้มาให้ด้วยเอาดอกไม้มาให้คนดูด้วยอลินบอกว่าชอบทีมนี้ค่ะบันเทิงมากๆ <laughs> วุ่นวายดีค่ะวุ่นวายเหมือนตายวันแรกให้ค่ะขอบคุณค่ะสโนไวท์ให้ดอกกุหลาบเราเราต้องรู้สึกไงเนี่ยถือว่าเป็นแขกรับเชิญอย่างสูงโอ้ก็ใครที่ชอบนะคะ การแสดงของทีมนี้นะคะ ทีมที่สองเนี่ยก็เอ่อโหวตนะคะให้ทีมสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดใต้คอมเมนต์ด้วยนะ โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาแข่งประกวดละครเวทีใดๆ something someone ใดๆนั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็แล้วก็ฝาก ไอ จี กับ TikTok ด้วยนะคะ rita underscore kitcat นะคะ เพื่อที่น้องนะคะ จะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะ ตรงหน้าโปรไฟล์ ไอ จี พี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีแบบ ไอ จี แบบริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ใครไม่มี ไอ จี ก็ฝาก Facebook Page ด้วยนะคะ Rita Kitcat นะคะช่วยกันกดติดตามให้ถึง หมื่น คน แล้วพี่ริต้าจะสามารถสร้างกลุ่มครอบครัวคิทแคททาง Facebook Page ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อ Rita Kitcat นะคะ ในเกม Roblox ด้วยนะคะ มีถึง สิบ สีเลยนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวขาวดำน้ำตาลเหลืองนะคะเจ็ด Robux เท่านั้น วิธีการซื้อนี่กดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox ริต้าและคลิกเขาเขียนชั้นได้เลยนะคะ และสุดท้ายนะคะฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงด้วยนะคะ มีทั้งสีขาวและสีดำเลย ตัวละสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีมีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์ และที่สำคัญทุกออเดอร์เนี่ยจะได้สิทธิ์ลุ้นรับแอดใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยนะ ใครที่อยากได้นะคะบอกคุณพ่อแม่ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ ไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย